ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในสวนพริกนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มเก็บกันที่พริกจินดา พริกจินดา เก็บไปแล้วบางส่วนแล้วนะคะ อย่างที่เคยบอกเนาะ ช่วงนี้ เอ่อ หน้าร้อนเดือนเมษา แบบว่าที่นี่จังหวัดยโสธรจะแบบรอฝนแบบแรงมากๆเลย เผลอไม่ได้ ลืมรดน้ำไม่ได้เลย เว้นช่วงไม่ได้เลย เหี่ยวแห้งทันที อันนี้ เอ่อ ในสวนเราจะอยู่ปลูกอยู่ริมคันบ่อนะคะ พ่อเขาจะขุดบ่อเลี้ยงปลา แล้วก็ตรงนี้เป็นคัน อันนี้จะเป็นดินใหม่ คันที่ที่เอาขึ้นมาใหม่ ดินก็จะไม่ค่อยดี การปลูกพริกจะยากนิดนึง อดีตเก็บไปคุยไปนะคะ อันนี้เป็น เป็นเพิ่งจะมีโอกาสได้แดงนะคะ ก่อนหน้านี้จะได้เก็บเป็นพริกเขียว เพราะว่าแมงวันทองแบบไม่รู้มาจากไหนเยอะแยะมากมายเลย เข้ามา เอ่อ ไข่ในดอกเขานะคะ แล้วก็โตมาแล้วก็ทำให้เป็นหนอนอยู่ในลูก แล้วก็ร่วงทิ้งเกลื่อนไปหมด เราเลยต้องรีบเก็บเป็นพริกเขียวไปขายก่อน ในช่วงนี้สงสัยจะอากาศร้อนหรือเปล่า ช่วยได้หรือเปล่าไม่รู้ แมงวันทองหายนะคะ เลยพอได้มีพริกแดงได้เก็บบ้าง เอ่อ คิดว่าน่าจะเมตตาเราเนาะ ให้เรามีโอกาสได้ขายพริกแดง แล้วลูกค้าบอกว่า อีหนูเอ้ย ไม่มีพริกแดงมาขายให้แม่ เพราะว่าถ้าแบบว่าเขาไปซื้อแบบพริกแดงที่แบบสวยๆในตลาดอ่ะ บางคนนี่บอกว่ากินไม่ได้เลย เพราะว่ากลิ่นยาฆ่าแมลงอาจจะฉุนกึกเลย เขาก็จะชอบซื้อตามไอ้เนี่ยแม่ค้าบ้านๆแบบนี้นะคะ ที่แบบว่าบางคนอย่าง อย่างของอิ๋วเนี่ยคือไม่ฉีดเลย ก็จะไม่มี ไม่มีความกังวลใดๆ เอาไปตำกินสบายใจเลย นี่ แต่ว่าสายพันธุ์ที่อิ๋วปลูกเนี่ย จะแบบว่าขอเข้ามานะคะ ไม่ได้ไปซื้อ ซื้อเป็นซอง ถ้าซื้อเป็นซองลูกจะใหญ่สวยกว่านี้ อันนี้ใช้เป็นแบบว่าแม่ค้าขายพริก พริกแห้งอะค่ะ เอ่อ เวลาเขาขายเม็ดพริกไปหมดเรียบร้อยแล้วเนาะ เอ่อ ก้นถุงอะมันจะมีเม็ดพริกร่วงๆอะ เขาให้มาค่ะ ก็เลยเอามาโรย ขึ้นเต็มเลยก็เลยเอามาปลูก ปลูกแล้วมันก็จะแบบคล้ายๆจะแบบไม่ใช่พันธุ์คัดเนาะมันกลายพันธุ์อ่ะมันก็จะเป็นเล็กๆอย่างนี้แหละ แต่ก็พอได้เก็บขาย ก็คือยังยังไงก็ได้ขายอะค่ะขอให้มีลูกเนาะก็เลย ไม่ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเป็นเม็ดโตหรืออะไร ก็เราเน้นประหยัด แล้วก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้อย่างที่เรียนให้ทราบอันนี้เป็น เป็นเป็นดินใหม่เนาะพ่อเขาขุดแล้วก็เอาดินขึ้นมาเป็นคันอย่างนี้ค่ะ แล้วทีนี้ ดินขึ้นที่ขึ้นมาเนี่ยคือสภาพแย่มาก เป็นทั้งเหนียวทั้งแข็งทั้ง สารพัดเลย อิ๋วจะใช้วิธีคือขุด ขุดลงไปลึกๆแล้วก็เอา เอาขี้วัวขี้เป็ดขี้ไก่อะไรที่ของตัวเองที่มีค่ะ ฝังลงไปในดินก่อนนะคะแล้วก็ แม่ก็จะใช้สูตรไอ้ ในเพื่อนๆใน YouTube บอกนะคะใช้เปลือกไข่ใช้ต้นกล้วยใช้ขี้เถ้าอะไรประมาณนี้ค่ะ ฝังลงไปในใต้ดินก่อนแล้วค่อยเอาเบี้ยพริกที่เรา อนุบาลเขาไว้อะค่ะเอามาลง อย่างเงี้ยได้ผลดีนะคะ แต่ทีนี้ว่าช่วงเนี้ย อากาศมันร้อนแล้วก็แรงมาก ดิน อันนี้ จะรกนิดนึง <laughs> เพราะว่าเราทำเกษตรอินทรีย์อะค่ะหญ้าที่ขึ้นมาเราจะใช้เกี่ยวไปให้ควาย อันนี้วันนี้อิ๋วขนเอา เอาฟาง เอาฟางที่อยู่ในคอกควายของพ่อค่ะเอาขึ้นมาคุม คุม หน้าดิน มันจะ มันจะช่วยได้ที่ตอนที่มันแล้งร้อนๆมากๆค่ะดินเขาข้างล่างเขาก็จะ เขาจะเปียกๆอยู่ ก็จะไม่เหี่ยวเกินไปเนี่ยอย่างเงี้ยมันชื้นๆอยู่ได้อันนี้ช่วยได้ ขนไปทั่วเลย อันนี้ในส่วนของพริกจินดา แล้วก็จะมีปลูกไอ้นี่ด้วยค่ะ นี่เก็บยังไม่หมดเลย เอาวันละนิดละหน่อย พอได้สักวันละสิบจานค่ะ นี่อันนี้ก็จะได้ประมาณสัก ห้าจานเนาะ เดี๋ยวเราก็จะปิดเก็บพริกขาว พริกขาวที่ทางอีสานเขาเรียกพริกขาวนะคะแต่ว่า เอ่อ ภาคกลางรู้สึกจะเรียกพริกกะเหรี่ยงอะค่ะ เนี่ยก็จะปลูกกันคนละส่วนกันอยู่ริมคันบ่อเหมือนกันนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะข้ามมาเก็บอันนี้อันนี้เป็นที่นิยมมากเราไม่ต้องไปเก็บเป็นลูกสุกก็ได้จะเก็บเป็นเม็ดขาวๆไปเลย เขาจะชอบเอาไปตำแจ่วกันนะคะ นี่ วันนี้ เพิ่งได้เริ่มเก็บพริกเอง ส่วนอื่นๆยังไม่ได้ไปเลย <laughs> พอดีวันนี้ เร่ง ขนฟางจากคอกควาย เอามาใส่เพราะว่าสงสารเขาพอสายๆมานี่จะแห้งแล้งสุดๆเลย อ่าโอเคนะคะวันนี้ พบกันในสวนพริกเดี๋ยวคราวหน้า จะพาไปชมสวนอย่างอื่น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ